ฉัน จะต้องได้นั่งบน อะไรอะ บัลลังก์ต่างทอง เอาใหม่ ฉัน ต้องได้นั่งบนตำ <laughs> ฉัน ต้องได้นั่งบนบัลลังก์ต่างทอง บ้าบอ บ้าไปแล้ว ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อย ใครเข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อย อุ้ยคนเข้ามา5 คนอ่ะอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยใครเข้ามาก็ไม่รู้5 คนสวัสดีค่ะกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ กดหนึ่งให้บีมหน่อยวันนี้บีมใส่ชุดลัวะมาให้ดูนะคะวันนี้ก็ <laughs> ลองแชร์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดี คิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันค่ะ <gasps> ซองฮารัน สวัสดี อุ้ยพูดเรื่องอะไรดีอ่ะ <laughs> พูดอะไรดี ทิ้ง วันก่อนเขียนเรื่องอะไรนะแต่งงานเท่ากับออกเรือนออกเรือนเท่ากับคนนอกเรามาคุยกันไหม เรามาคุยกันไหมมาแลกเปลี่ยนกัน มีบ้านละอุบมานะคะแล้วก็มีบ้าน แปะมาเพราะฉะนั้นเรามาคุยกันไหมอ่ะ มาแลกเปลี่ยนกันลัวะด้วยกัน ทดสอบแชร์หน่อยอ่ะไม่เคยแชร์จัดมาครับ จัดมา <laughs> เอาไงดีอ่ะ แป๊บแป๊บแชร์แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปนะ อาจจะเป็นไลฟ์แรกนะที่บีมแบบ จะจริงจังกับการคุยนะคะขอแชร์อีก1 นาที หาก่อน ไม่ได้แชร์นะคะหากลุ่มก่อนตอนนี้ หากลุ่มแชร์ก่อน อุ้ยฟ้าร้องจะเป็นอะไรไหมวันนี้นะคะบีมก็จะมาคุยเรื่องประเพณีการแต่งงานการออกเรือนของชาวลัวะนะคะผู้หญิงเนาะ ซองฮารัน บีมจะพูดไปแล้วก็คุณก็แทรกเข้ามาคุยตอบได้ ในนามของชาวบ้านละอุนะบีมก็จะพูด บ้านละอุแนะนำก่อนต้องบอกก่อนว่าบ้านละอุเป็นโซนแม่ฮ่องสอนนะคะเป็นโซนแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงแล้วตัวบีมอยู่แม่แจ่มนะคะ เป็นลัวะโซนแม่แจ่ม นะก็ประเพณีอาจจะแตกต่างกันนะคะทุกคนเดี๋ยวบีมจะมาคุยกันในนี่นะคะแล้วก็มีคุณซองฮารันนะคะที่จะมาช่วย ให้ข้อมูลทางฝั่งนู้นนะคะ ก็ แม่ละน้อยครับโอเคแม่ละน้อย ขอโทษค่ะ บีมจะมาคุยก่อนนะคะผู้หญิงลัวะ โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะประวัติความเป็นมาเนี่ย ลัวะที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธแล้วก็มีการเลี้ยงผีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผู้หญิงก็จะต้องเป็นฝ่ายออกเรือนนะคะถ้าแต่งงานแล้วก็จะต้องออกเรือนไปนะคะไปอยู่ไปตั้งหลักใหม่กับสามี นะคะไปอยู่บ้านเขานะคะไปเป็นลูกสะใภ้เขานะคะ ก็ ออกเรือนไป แต่ในกรณีที่ บ้านหลังไหนมีผู้หญิง มีแต่ผู้หญิงไม่มีลูกชายนะคะก็สามารถเอาผู้ชายเข้ามาอยู่ในเรือนของตัวเองนะคะก็ หาลูกเขยแม่มา ข้อแรกเหมือนกันครับโอเค ก็ เอาผู้ชายก็สามารถมาอยู่บ้านผู้หญิงได้นะคะแต่ลัวะส่วนใหญ่นะคะ ลัวะส่วนใหญ่ ผู้หญิงต้องออกเรือนผู้ชายต้องไป เอา เจ้าสาวมาเข้าเรือนนะคะไปหาลูกสะใภ้ให้แม่นะคะแล้วก็เอามาเข้าเรือนตัวเองนะคะผู้ชายจะไม่ยอมออกไป <laughs> อยู่บ้านคนอื่นนะคะ เหมือนกันไหมซองฮารัน ก็จะไม่ไปออกไปอยู่บ้านคนอื่นนะคะแต่ในกรณีที่แบบว่าบ้านไหนผู้หญิงเนี่ย มีแต่ผู้หญิงมีแต่ลูกสาวไม่มีลูกชายนะคะคุณแม่คุณพ่อก็อยากจะได้ลูกเขยนะคะก็อยากจะได้ผู้ชายโอ๊ยหนักคอ ก็อยากจะได้ผู้ชายเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรือนของตนนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่จะดูแล ที่ดินทำมาหากินนะคะไร่นาอะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาออกเรือน จะได้แค่เครื่องประดับออกไปนะคะจะได้แค่เครื่องประดับออกไปนะ เขาจะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกินเขาจะไม่มีสิทธิ์ในบ้านนะคะ ข้อ2เหมือนกันครับโอเค จะไม่มีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน เพราะฉะนั้นของที่เขาได้ติดตัวออกไปนะคะก็จะมีเครื่องประดับ แก้วแหวนเงินทองสร้อยคอเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ผ้าถุง อะไรอีกอะ กระเป๋านะคะกระเป๋าของลัวะที่เป็นของลัวะที่เป็น เอกลักษณ์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน ประมาณ 5-6 อย่างนะคะโดยเฉพาะกระเป๋านะแค่กระเป๋านะคะ ก็จะได้พวกนั้นไปนะคะผู้หญิงก็จะได้พวกนั้นไปนะคะแล้วก็ส่วนผู้ชายคุณแม่ก็จะ เก็บทั้งแก้วแหวนเงินทองให้แล้วก็ที่ดินทำมาหากินนะคะก็ ลูกชายก็ได้เยอะนะคะแล้ว ก็สืบสกุลให้คุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ ต่อไปอะไรอีก เรื่องอะไรต่อสองอันนั้น <laughs> อะไรอีกอ่ะอ๋อการแต่งกายนะคะผู้หญิงที่แต่งงานแล้วกับที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะก็แต่งกายเหมือนกันเลยนะคะทางบ้านบีมนะ เพียงแต่ว่าคนที่แต่งงานแล้วอาจจะไม่ค่อยแต่งตัวเท่านั้นเองนะคะจริงๆแล้วคุณก็ยังใส่เสื้อผ้าเหมือนกันได้หมดเลยเหมือนสาวๆแต่คนที่แต่งงานแล้วจะแต่งตัวน้อยลงจะไม่แต่งตัวนะคะกลุ่มสาวๆก็จะแต่งตัวซองฮารันข้อ1เหมือนกันข้อ2เหมือนกันนี่ซองฮารันช่วยเขียนด้วยว่า อันไหนมันเหมือนกันข้อไหนมันเหมือนกันอะตอนนี้คือ ลืมไปแล้วว่าข้อ1คืออะไรที่ฉันพูดไปนะคะ โอ๊ยโอ๊ยหนักคออะ เอ็นพลิกแล้วมั้งขอเนี่ยใส่แบบนี้นะคะ ต่อไป โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อ่ะเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าใส่ให้มันถูกต้อง อันนี้ก็จะไป นะคะดิฉันก็จะไม่ค่อยนิ่งๆนะ <laughs> ก็จะกระดกกระเดกนะ เรื่องของการแต่งตัวนะคะก็ จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะก่อนแต่งและหลังแต่ง แต่คนที่แต่งงานแล้วจะไม่ค่อยแต่งตัวจะไม่ค่อยใส่เครื่องประดับเยอะจะไม่ค่อย อะไรอะ หวือหวาเหมือนสาวๆนะคะสาวๆก็จะแบบหาเครื่องประดับใส่ให้มันเต็มยศนะคะมีแขน มีกำไลที่แขนนะคะมีผ้าที่แขนนะคะแล้วก็ มี อะไรนะผ้าพันขานะคะมีตุ้มหูอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะสาวๆก็อยากจะเต็มที่การแต่งกายไม่แยกครับคนโสดและคนไม่โสดใส่เหมือนกันโอเคพูดแบบนี้สิโอเคนะคะก็ ต่อไป อะไรอีก เสื้อลัวะลืมพูดไปเสื้อลัวะนะคะโดยเอกลักษณ์ของชุดลัวะนะคะก็จะมีอยู่2สีนะคะสำหรับผู้หญิงนะมันจะมีสีขาวแล้วก็สีดำสีดำไม่ได้เอามาด้วยอ่ะ มาอยู่เวรนะคะทุกคนมาอยู่เวรแล้วก็มาถ่ายคลิป <laughs> แล้วก็ ต่อถึงไหนแล้วอ่ะ เอกลักษณ์ของลัวะนะคะ ชุดเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่2สีคือสีขาวกับสีดำนะคะ บางคนบอกว่าสีขาวไว้ให้กับสาวสีดำเอาไว้ให้กับคุณแม่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วไม่จริงนะคะไม่จริง เวลาใส่เสื้อสีขาว เราจะใส่ข้างใน แล้วถ้าจะใส่เสื้อดำเราก็มาใส่ข้างนอกซ้อนทับกันเลยค่ะ แล้วจะไม่ค่อยใส่บ่อยนะคะแบบนี้จะใส่ใน พิธีแบบ ใหญ่ๆมีคนมา จะใส่ในพิธีแบบใหญ่ๆอย่างเช่นมงคลสมรสนะคะ หรือว่า แบบงานที่แบบ ที่เราให้เกียรติอะที่ทุกคนให้เกียรติ ที่วางแผนกันว่าเราใส่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นงานศพเราก็ใส่ถ้าเราอยากจะใส่นะมันไม่เกี่ยวว่างานศพงานแต่งงานอะไรมันคือชุดชนเผ่าค่ะ แต่ว่าถ้าสาวๆแบบอยากจะแยก ไม่อยากใส่ซ้อนก็จะนัดแนะกันเองนะคะว่าเอ้ยเราใส่สีขาวนะงานนี้เราใส่สีขาวนะ ช่วงเช้าเราใส่สีขาวช่วงดำเราใส่สี อะไรบิมพูดอะไรเนี่ยช่วงเช้าเราใส่สีขาวช่วงบ่ายเราใส่สีดำอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป หรืออาจจะใส่แบบดั้งเดิมใส่ขาว แล้วก็ทับด้วยสีดำ โอเคเรื่องนี้ผ่าน สวัสดีค่ะ
ฝนตกแล้ว
ปิดคอมตอนนี้กำลังไลฟ์สด
ที่ความไหน
เงียบ ปิดคอมตรงนี้ นะคะต่อไปเรื่องอะไรอีกอะเรื่องอะไรอีก เรื่องอะไรอีก ต่อไปเรื่อง มีผู้ชายคนนึงทักเข้ามานะคะไม่ใช่ทักเข้ามาแสดง เขียนคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบิม เรื่องของการออกเรือนที่บิมโพสต์ไปนั่นแหละค่ะ ก็ แสดงความคิดเห็นว่า ดีผมไม่อยากไปอยู่บ้านคนอื่นผมจะเอาเขามาอยู่บ้านเวลาคุณจีบสาวนะคะทุกคน เวลาคุณมาจีบสาวลัวะนะคะ ก็ เครื่องประดับของผู้ชายมีมีดไหมครับมีค่ะ มันจะมีดาบแต่ว่าอาจจะไม่มีทุกบ้าน นะคะ จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยด้ามดาบ หมายถึงดาบที่เหน็บเอวใช่ไหม ถ้าหมายถึงดาบที่เหน็บเอวนะคะก็ ราคาจะแพง แพงเนื่องจากว่า ในสมัยก่อนนู้น เขาใช้งาช้างในการทำด้าม แล้วตอนนี้งาช้างก็เข้าไปอยู่ในกระบวนการของกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วใครที่ถือครอง อาจจะต้องคดีนะคะ <laughs> มันก็เป็นการยากนะคะเดี๋ยวนี้ ก็ยาก ก็ไปขึ้นทะเบียนก็ไปทำอะไรให้มันชัดเจนก็ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าใครที่อยากมีด้ามมีดมีด้ามมีด <laughs> ใครที่ยังอยากที่จะ มีครอบครองนะคะก็เปลี่ยนด้ามมันซะอาจจะเป็นไม้สักไปเคลือบเงาใส่อะไรอะไรก็แล้วแต่ เครื่องประดับของผู้ชายนะคะก็จะมี การแต่งกายของผู้ชายเนาะยังไม่ได้พูดถึงเสื้อผ้าผู้ชายเลยอะ ผู้ชายแต่งกายง่ายมากค่ะทุกคน มีเสื้อหนึ่งตัว แล้วก็จะมีกางเกงอีกหนึ่งตัวเสื้อเนี่ยนะคะก็จะผ่าหน้าแล้วไม่มีกระดุมนะคะทุกคนอันนี้นี่คือเอาเสื้อที่แบบเป็นเสื้อของลัวจริงๆนะแต่ว่าสมัยนี้เขาก็ทำกระดุมหรือว่าทำอะไรนะเชือกมามัดอะไรอย่างนี้นะคะก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แล้วก็เครื่องประดับ ก็จะมีมีดนะคะแล้วก็จะมีสร้อย เขาเรียกว่าสร้อยอะไรซองฮารัน ภาษาลัวเรียกว่า เวียกแอ นางเวียกแอ นางเวียกแอนะคะแต่ เดี๋ยวจะหาภาพมาให้ดูนะคะก็จะมีสร้อยตรงนี้นะคะ สำหรับของผู้ชายแล้วก็จะห้อยด้านหลังผู้หญิงก็มีนะคะ ขอตัวก่อนครับเลิกงานแล้ว <laughs> คุยโม้ก่อนเลยครับฟังดูแล้วไม่แตกต่างกันมากครับโอเค bye bye ค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นทีหลังก็ได้นะ แล้วก็อะไรอีก แล้วจะมีผ้าโพกหัวสีแดงนะคะแล้วก็จะมีผ้า คาดตรงนี้ บ้านผมเรียกว่านางยาง ใช่ใช่ใช่บ้านวิม มันก็จะแตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวยังไงจะหาภาพมาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ แล้วก็ ผู้ชายก็จะมีผ้า มามัดพาดอก พาดบ่าสิพาดบ่านะคะ ก็จะมีสีสันนิดนึงนะคะชุดผู้ชายจะขาวทั้งกางเกงแล้วก็เสื้อนะคะ ชุดผู้หญิงมีเสื้อสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็โอ้ยวกกลับมาเรื่องเดิมแล้วก็ผ้าถุงมันก็จะเป็นผ้าถุงแบบลายๆนะคะขอโทษนะคะเอาผ้าถุงมาให้หน่อยได้ไหมคะ ผ้าถุงลัวะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะก็จะทำการ มัดย้อมมัดหมี่นะคะ มันจะมีสีดำกับสีแดงนะคะก็สลับขั้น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 กันไปนะคะแล้วก็จะมีตราอะไรนะ ตรงนี้เป็นสีแดงนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะดำดำทั้งตัวนะคะมันจะมีตรงหัวและท้ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือผ้าถุงลัวะ นะคะทุกคน พูดเรื่องอะไรดีคิดถึงครับคิดถึงทุกคนนะคะพิมพ์ไม่ถูก เราเข้าใจกันเองโอเค ต่อไป อะไรดี สวัสดีนะคะไลฟ์นี้นะคะเมื่อกี้มีคนดู10 กว่าคนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะอะไรเด้งมาก็เลยเข้าไปดูดูเสร็จแล้วก็ออกไปตอนนี้เหลือ4คนนะคะเหลือ4คนก็ไม่เป็นไรค่ะดูได้ อยู่ไหนอยู่โรงเรียนค่ะมาเฝ้าเวรนะคะ <laughs> อันนี้ก็ ช่องเก็บกระเป๋าเด็กนะคะ อยู่โรงเรียนค่ะมาเข้าเวรตอนนี้เลิกงานแล้วนะมันถึงเวลามันเลยเวลางานแล้วก็เลยไลฟ์สดได้ อย่า ถ้าผอ.เข้ามาผอ. <laughs> ถ้าผอ.เข้ามาผอ.คะหนูไลฟ์หลังจากที่ <laughs> นอกเหนือเวลางานแล้วนะคะ 6 คนเข้าเข้ามามาหายหายไปมาไปไปนะคะก็เดี๋ยวมันจะเลยเถิดแล้วมันจะไม่มีประโยชน์นะคะไลน์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงบิมหาเรื่องมาคุยดีกว่าแล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากให้บิมมาคุยเรื่องไหนนะคะก็ พิมพ์เข้ามาค่ะ พิมพ์เข้ามาเยอะๆแล้วเดี๋ยวบิมจะหามาคุยแล้วจะไปหาข้อมูลมาให้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ